เรื่องมันมีอยู่ว่า ผมอยากจะทำรายการ Gem or Trash อีกครั้งหนึ่งก็เลยไปคุ้ยหาเกมมาเล่น คือกะจะหาเกมถูกๆ มาทำคอนเทนต์นั่นแหละ แล้วผมก็ไปเจอเกมนี้มา There is no tomorrow คือดูจากสภาพ ดูจากในรีวิว screenshot ยังไงยังไง มันต้องเป็นเกมที่ห่วยแตกแน่ๆ แถมลดราคาซะด้วยตอนนั้น ผมก็เลยเอาวะซื้อมาเล่นซะหน่อย คือกะจะทำคลิปด่าเต็มที่อะเห็นภาพกากๆเงี้ยด่ามันแน่ๆ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาในราคา สามสิบเจ็ด บาท แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอของดี There is no tomorrow Better Edition <laughs> มา มีใครบอกตู้ให้กูดูหน่อย มันไม่มีใครเล่นเกมนี้บนโลกนี้เลยเออนี่ไง นี่ไง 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 ฉันเห็นขอบ map นะ ฉันเห็นขอบ map นะจ๊ะ <laughs> นั่นมันขอบ landscape ใช่ไหมน่ะ เด็กแม่งตัวเล็กมากหรือม้าหินอ่อนมันใหญ่วะ ฮะ Invisible Wall Oh my god สามเหลี่ยมทัช สามเหลี่ยมพ่อมึงอะกูจะรู้ไหมเนี่ย ไอ้หีพระเอกมันต้องนั่งมุมห้องริมหน้าต่างนี้สิวะ <laughs> ไม่ต้องเอาเท้าขางนี้ด้วย อนิเมะทรูปสัสๆโอ้ยกิ๊กมากต้องเอาเท้าเท้าคางด้วย เป็น pose ที่แบบคลาสสิก <laughs> เออง่วงแล้วง่วงแล้ว โอ้ย some Silent Hill shit กูเดินได้แล้วเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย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 โอเค ปะโถมึงค้างซะกูแบบนึกว่ามันมันกลายเป็นชินเมื่อนันเซห้าได้ป่ะเนี่ยเฮ้ยเขาจะเต้นว่ะ There is no tomorrow เอ้ยมีต่อยด้วยว่ะอี อี อีหมัดมวยหมัดมวยมา ไอ้อ๋อ แอนิเมชันแบบ แบบวิธีโหแบบจอมยุทธมากเลย เกมอะไรครับไม่เคยดู ผมว่าเกมนี้คงไม่มีใครเคยดูหรอกบนโลกเนี้ย <laughs> There is no tomorrow ชื่อมัน แล้วก็เขียนต่อท้ายด้วยว่า Better Edition อะไรวะ the fuck X ฮะ มันนี่ อือ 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 อือคลิกซ้าย to win มี God Ray ด้วยแชทก็ว่าทำไม ซี พี ยู รับไม่ไหว มันมี God Ray แชทโอ้โห ไอ้ยี่มีปีนด้วยวะ เสียงแบบเหมือนมันฟาดแรงมาก <laughs> สี่เฮ้ย มา The Last of Us เอ้า ไอ้เหี้ยยุกลุกทำไมอะ Shit there is no กูต้องกลัวเรารู้วิธี stealth แล้วเว้ย นี่แน่บองกี้ เออ fuck <laughs> fuck โอ้ยเล็กดอด้วยอุ้ย เหี้ย It can be I have to อ๋อ เราเราช่วยมันมันช่วยเราไงนะโลกถูกทำลายเมื่อ หนึ่งร้อยปีก่อน แต่ว่าเอข้อสอบที่เราได้ก็คือ ขอสอบวันพรุ่งนี้แสดงว่าพรุ่งนี้ของโลกพระเอกจะถูกทำลายเงี้ยเหรอ พวกลามันจะมันจะมันต้องการรวมโลกมันโลกกับโลกเรา dimension เข้าด้วยกัน ลองดิ F ไอ้ยี่โอ้โหมุมกล้องเขี้ยมมากโหปืนเนี่ยดินน้ำมันสุดๆ Feel unreal to me no this is Unity ไอ้ยะเฮ้ยไม่เลวเนี่ยเอาจริงๆทำไมมันเป็น mostly negative วะแค่มานับกราฟิกเกมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มันอาจจะดู janky หน่อยแต่ก็สมราคามันนะ มึงเจอกู execute แน่บองกี้ เอา แป๊บนึงนะเฮ้ยเฮ้ยเอ้า อืออาวุธกูหาย อาวุธกูหาย อ่ะ ก่อนอัปเกรดเป็น Better Version อาจจะห่วยแตกมากๆก็ได้แล้วพอเป็น Better Version แล้วคนไม่ได้กลับมาเล่นใหม่ ก็เลยแบบ ไม่รู้ว่ามันดีแล้ว เราต้องหาวิธีการว่าด้วยกันกล้วยเด็กนี่ไม่เชื่อมันโดดแกรี่มันโดดไปตายหาแน่นอนเลย No slow motion ด้วยว่ะ No no แกรี่ โอ้ กูจับทันอุ้ย มันมีคนตัวในเรื่องเหรอวะ เฮ้ย ฮะ X คือเฮียอะไรเฮ้ย fuck ไม่ใช่ กูกด X กูลืมอ่านได้ว่ามันต้องการปล่อยสายไปแล้วลีออนเออสายไปแล้วกูกด X ไปแล้วไงทางออกก็เลยป่ะยิงของตัวเองจบเกมขึ้นเครดิตปิ้ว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  เอาเลยขึ้นเครดิต ทำอะไรอะลีออน <laughs> ตุ๊กตาไม่เตือนใจ เสกโฆษณา <laughs> ค้างแซงมาโหลดฉากโอเคกลับไปโลกปกติเปล่าไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยอะไรวะ the fuck อุ้ย ดิวติดแชทดิวติด เฮ้ยมันขยับโคตรยากเลยแชทใช้ไปรู้ว่ามันขยับยากไหนขยับโคตรยากคือคือ มันไม่ control เหมือนที่เรากดมัน delay โคตรโคตรแชท เฮ้ยโอ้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  ฮะ the fuck what the fuck ให้กดไงวะ โอ้ กูเห็นท่อเหล็กซ้ายสุดกูนึกว่าจะต้องหลบ fuck ให้กูหลบไงวะไอสัตว์ให้มันอยู่ตรงกลางให้กูทำยังไงอะ โอ้เสียงน้ำแบบจ้อแจ๊ะมาก มันคือ Silent Hill ที่กราฟิกห่วยแตกอะพูดง่ายๆพืชมันขยับตามเราเดินด้วย โอ้สามสิบห้าบาทแชท สังเกตนะแชทมันเล็งปืนไม่ตรงเป้าเลย <laughs> หันหลังไป เชีย บองกี้ โนฮอนนี่อู้หัวแตกเลยว่ะอู้มีได้มีมีมีแบบบางหัวแตกด้วย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันได้ยินกูอ่ะมันได้ยินกูอ่ะ เฮ้ยเกมนี้เอาจริงนะท่านแบบนับแค่ gameplay แบบไม่สนกราฟิกเนี่ย มันมันดีใช้ได้นะเอาตรง no joke no joke เฮ้ยตอนเป็นตุ๊กตาบังคับยากมากเลยอะ เฮ้ยมัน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 เข้าไปในกูว่ากูไม่กูหาไม่เจอมันทะลักเข้าไปในนั้นไอ้เหี้ยอ่า มันฉลาดไหมอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ fuck อืม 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 อืมมาดิ มาดิ อืม ยิงยากมาเลยปืน อืม อืมชิบ fuck ฮิว เออเหี้ยโห โหเกมนี้ stealth ดีกว่าโอ้โหเกือบตาย ไอ้ยา destructible object เฮ้ย it just keep getting better and better วะแชท Holy shit puzzle อะ ต้องไปฆ่ามอนทั้งหมดดีงั้นอะ ระบบปลาก็เหี้ยมากชิบหายละ แล้วกูจะขึ้นยังไงเดฟ เดฟ วิ่งขึ้น <laughs> วิ่งขึ้น เดฟกูขึ้นไปได้เดฟ ลีออนสู้เขาลีออนงงสามแฉก ไอ้เหี้ยนี่คือวิธีแก้ puzzle ของมึงเหรอให้กูต้องส่องนี่ใช่ไหมมันจะจบไปไม่นะ เฮ้ยกูทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยกูแปลงร่างเป็นตุ๊กตาได้สัตว์ โหมี คิว ที อี ด้วยโอ้โห ดีนะที่ผมนึกถึงนึกถึง feature ตุ๊กตาทานโอ้โหมันเด้งมาโอ้โห เฮีย boss fight เหรอ เออ ตายเหรอ เอาปืนมาไอสัตว์ <laughs> นึกว่าต้องตีสามครั้งตามกฎโอ้โหเห็นเฮียเลยเกมแม่ง ambitious นะเนี่ยโอ้โหถึงด่าน คือเหมือน dev เขาไม่รู้ทำไงให้กราฟิกดูดีแต่ somehow มันก็ไปได้อยู่นะ <laughs> เอาไปรอดอยู่ อะโอ้โหใหม่อีกแล้วเหรอ shotgun ได้ไหม Can't see shit bro ยิงยากมากเลยกูไปบ้องง่ายกว่าอีก เฮ้ย เอ้า กูจะตายแล้ว what the fuck ทำไมมันเห็นตุ๊กตุ๊กตา what the เฮ้ยเอาเฮียอะไรวะเนี่ย what โอ้ โอ้ หมดกันทำมาหมดแชทเฮ้ย boss fight เหรอ holy shit นั่นบอสด้วยว่ะเฮ้ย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 โอ้โห อีเออเป็นไงอะฮะ ทำไมจอกูเอียงขนาดนี้ตัว fuck เฮียอะไรวะเนี่ย มี waifu ด้วยเหรอแสดงว่ากูยังมาไม่ถึงครึ่งเกมใช่ไหมเนี่ย holy shit ท่าย่องน่ารักมาก ฮะ ห้าม engage instant death the fuck เฮ้ย shit อะไรวะ ไม่ว่าจะเกมไหนนะแชท ถ้ามี section บังคับ stealth เนี่ยมัน bullshit หมดนะมันเดินทะลุเข้าตู้ล็อกเกอร์ ไม่แฟร์ กูตีไม่ได้มันติดไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยมันเห็นทะลุต้นไม้ โอ้ ทรมาน ทำไมต้องห้ามกูสู้ด้วยวะห้ามห้ามไม่ห้ามกูสู้มันตายยกห้องนั่นน่ะทำไมคนทำเขาคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีแต่ห้ามสู้แล้วต้อง stealth ไปเอาของทั้งหมดเนี่ย stealth ผิดทีตายเลยนะ เฮ้ยขวางทางเดินไม่ได้ ไป เอา เอ้ย คือให้กูทำไงอะไอ้อีโง่ยะ โอ้ยปวดหัว เอ ไอ เกมนี้จริงๆ ทำไมไม่แค่กูที่เดินอ้อมไม่ได้ เอ ไอ แม่งเดินชิวเชียว ในรูปมันใส่ <laughs> ในรูปมันใส่แว่นนะ โอ้โหวิศวะวอลกันทุเรศมากแล้วกูทำไรวะ ถ้ากูมีอาวุธนะกูจะทุบหัวมึง ไม่ชิงปืนมาในกระเป๋ากูนี่วะมาดิ อู้มาดิ เอาสัตว์ เอา ไอ้เหี้ย มันมันสตันล็อกกู มันใช้ควายที่ไหนกระเป๋าป่ะ ซาร่าอ่า มันมี <laughs> นั่นไม่ <coughs> ดีไอ้เลื่อนแล้วเว้ยเฮ้ยเลื่อนไปซาร่าเฉยไอ้ยะ มาลีออนเดี๋ยวซาร่าจะโชว์ความเก่งเองแชทผมกดผมกดลุกไม่ได้ <laughs> คือกูลุกไม่ได้อ่ะ developer เดี๋ยวนะมัน bug ก่อนต้องวิ่งทำไมยังกระตุกอยู่วะกูปรับโลมยังกระตุกอยู่วะ ตัวละครร้ายไทเกอร์หัวปุ๊บ frame rate หายเลยว่าน่ากลัวมาก frame rate ยังกลัว นี่มีรอยบากที่หน้าด้วยตัวร้ายว่ะ อุ้ยยิงทิ้งเลยว่ะเชี่ยตัวร้ายว่ะ villain ว่ะ ไม่มีใครหนีจากฉันไปได้โหช่วง defense เหรอนี่มัน section แบบดีอิวตินนี่ว่ะไม่ตายว่ะ เออ What the fuck เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมไปมันระเบิดกูตาย ไอ้เหี้ยมันเดินถอยได้ฉลาดจังวะ มามานี่อืม อืม อืมวิ่ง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 ตัวนี้มันระเบิดตัวเองได้ผมผมไม่รู้ว่ามันเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะไม่ว่าคุณจะปรับต่ำสุดหรือสูงสุดแค่ไหน ภาพมันก็เป็นขี้อยู่ดี มาดิ โอ้ยฮะ What the fuck ทำไมคุณ ห้าม melee ตัวเฮียดีอะ melee มันบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ห่วยแตก ไม่ตายแน่วะ มา What the fuck just happened ออกสิเว้ย เฮ้ยหน้าเมนูกูไม่ออก ฮัลโหล หน้าเมนูกูไม่ออก ฆ่ากูที เอาเอาหน้าเมนูออกตัวกูตายแล้วไอ้เหี้ย เกมกวนตีนกูใช่ไหมเนี่ย กูลืมผิดพลาดตรงนี้อีกแล้วห้ามเปิดตอนที่มันคุยกันมันบั๊กอ้า ทำไม เอ ไอ กู not responding วะกูจัดการเองก็ได้ ยิงท้องหัวแตกสุดยอด เออ แทงไปซาร่า เออ อย่าหนี ไม่หนี อย่าไม่กูไม่หนี ยิงมัน หมดแล้วยังกูไม่เหลือปืนแล้วนะ โอ้ยเฮียโอ้ ซาร่า carry กูหน่อย ระบบ combat มันเฮียมาก มึงเอามึงมึงอืดกว่ากูเยอะ อ๋อ เธอเคยช่วยเด็กผู้ชายที่สวนสาธารณะ หรือเปล่า มาก่อนหรือเปล่า อ๋อ มันเรื่องตอน prologue เนี่ยกูเกือบลืมเลยนี่ว่ามีนั่นอยู่ โอ้โห เกือบลืมเลยในเรื่องทุกอย่าง It all coming together เขียนบทดีกว่า อาร์ อี ซี The Series Netflix อีก โอ้โห อ๋อ คนนั้นคือไอ้ไทเกอร์เหรอ If I don't stop him back then he should do something really bad to you อ๋อ นั่นคือไทเกอร์เหรอ It all coming together by your mother แม่เรา อ๋อ แม่แม่เราเป็นตำรวจเหรอ เนื้อเรื่องมันเริ่มคลี่คลาย That's why he want to อ๋อ ต้องการแก้แค้นกับลูก ลูกคนที่จับ ลูกชายที่สวนสาธารณะ อ๋อ It's all coming together ผีไม่สไลด์ด้วยว่ะเฮียสุดยอด ทำไมรู้สึกแปลกๆวะ กูไม่เหลืออะไรแล้วนะ ไม่ กูไม่มียา Holy shit ทำไมกูสไลด์อย่างเงี้ย เชี่ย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 โอ้ วิ่งลีออน กูยังตีเมลีไม่ได้ไอ้เหี้ย กูยังหนึ่งหนึ่งมึงไม่รอดแล้วใช่กูสู้กับ โอ้ มันตายแล้ว โอเค It's big brain time ไฟฉายมึงก็เสือกส่อง ไฟฉายไม่ตรงอีก The fuck อย่างงี้เหรอ ใช่เหรอวะ ลายมึงก็หลงโปงมากไอ้เหี้ย ใครจะไปดูออกวะ นี่คือลายมึงเหรอ ฮะ ฮะ เออได้ใช่จริงด้วย ลายมึงกากสัตว์ กูจะรู้ไหมเนี่ย โอ้โห fuck <laughs> กูเจอแล้วไอ้เปรต เฮ้อ เอาโดนยิงเข่า ไฟฉายมึงไม่เห็นเลยว่ากูส่องเต็มหลังมึงเนี่ย ตายซะไอ้โง่ ไม่นะ ตัวละครโปรด จะตายไปเนี่ย ใช่ <laughs> ตุ๊กตา no โหคราวนี้มึงวิ่งไปมันเป็น The Flash วะเนี่ย โอ้ย final แล้วแชทผมว่ามันเข้าสู่ช่วง final แล้วว่ะ มันมาอย่างนี้ช่วง final แน่ๆ พระเอกกำลังแบบอุ้ยให้เป็นเสียงภาคไทยนะอุ้ยอุ้ยทุกคน ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีตอบช่วย แต่เอาตรงๆผมบอกตรงว่ามันบันเทิงกว่าการนั่งดูซีรีส์ อาร์ อี เยอะเลยนะ ผมดูไปสองตอนนี้เกือบตาย ไอ้ took her gun and shot อ๋อ เนื้อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองว่าทำไมแม่ถึงเป็นตำรวจไปได้แล้วไอ้นี่หยิบปืนแม่มันมายิง พ่อมันทำไมกูตีแล้วกูเลือดลดล่ะดนตรีแม่งเข้มข้นมุมกล้องมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูต้องโดน damage ก่อนถึงมุมกล้องจะดีเลยวะ ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยมุมกล้องเนี่ย <laughs> Mister X at home ไอ้เหี้ย thirty years ago <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเอาลูกมึงเอารูปฟรีมาจากเว็บไหน <laughs> คือผมคิดว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบ so bad good เนื้อเรื่องมันเสือก compelling อ่ะเนื้อเรื่องมันเสือกดีกว่าเกมที่พูดเอหลายๆเกมในสมัยปัจจุบันอีกเอาตรงๆนะ มันผูกปมดีมากเลยอ่ะโหแต่แบบ มันดันทำฉากดีตอนฉากสุดท้ายนะเนี่ย โอ้โห กระตุกสั่นไม่ไหวแล้ว มองพื้น What is this Evangelion shit มันมีเกมอีกหลายเกมที่สมควรได้ mostly negative มากกว่าเกมนี้เยอะไอ้ยี่มันจะมีเพลงจบดีๆไหมวะ slow motion ด้วยไอ้เดี๋ยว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 มันไปเจออีซาร่าแล้วก็บอก Have we met each other before แล้วก็ขึ้นเครดิตเลย เราเคยเจอมาก่อนหรือเปล่าเอ้ยเอาไอสัตว์ เฮ้ยก็นึกว่าเจอซาร่าไอ้ใช่เจอพ่อมัน I have forgotten about him <laughs> เออ The target is shot. Call ambulance right now. Ambulance ambulance not for me. อ๋อ ที่มันเคยบอกว่าอยากเป็นตำรวจเหมือนแม่พระเอกแอนิเมชันไหม Did we met before ขึ้นเครดิตขึ้นเครดิตดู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 ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โหฉากมันสวยตอนท้ายด้วยว่ะ so อะไรวะ bad end เหรอบอกให้จบอย่างเงี้ยกูค้างคาใจสัตว์เฮ้ยอย่าบอกว่าจบอย่างเงี้ยไอสัตว์ยะ no มึงจบได้คาใจเฮี้ยเฮี้ย หลังจากเล่นจบเนี่ย ผมขอพูดเลยว่า Don't judge the book from cover จริงๆฮะ คือภายใต้กราฟิกอันห่วยแตกหมาไม่แดกเนี่ย มันมีเพชรที่ซ่อนอยู่จริงๆ คือไม่บ่อยนักนะที่จะหาเกมห่วยมาเล่น แล้วมันกลับออกมาดีซะงั้นน่ะ และเกมเนี้ย There is no tomorrow ก็เป็นหนึ่งในนั้น เอาละมาบรรยายดีกว่าว่าเกมมันเป็นยังไงกัน แล้วทำไมมันถึง surpass expectation ทำให้ผมมองว่ามันเป็นเกมที่ดีได้ ทั้งที่รีวิวมันเนี่ย mostly negative ภาพก็เหมือนขี้ก่อนอื่นเลยก็คือเกมนี้เป็นแนวเกม Survival Horror ซึ่งเป็นแนวเกมที่ผมชอบอยู่แล้ว ก็เลยจะลองมาเล่นเนาะ gameplay นั้นดูรวมๆก็คงประมาณ The Last of Us on low budget พอดูไทยไปได้ ถือว่าไม่ได้แย่มากเท่าไหร่ คือพูดได้ง่ายว่า gameplay เนี่ยคืออยู่ในระดับที่พอให้เล่นจบ แต่สิ่งที่ดีงามเนี่ยคือพล็อตเรื่องและการเล่าเรื่องครับ ในตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าในเรื่องเกมเนี่ยมันดีกว่าเกมที่เพื่อนเอหลายๆเกมเลยนะเอาจริงๆผมจะเล่าแค่คร่าวๆแล้วกัน เราเล่นเป็นตัวเอกที่ชื่อว่าลีออนนะฮะ ไม่ใช่เอสเคนเนดีเป็นเด็กหนุ่มนักเรียนธรรมดาทั่วไป แต่อยู่ดีๆก็เกิดการข้ามเวลามาในโลกอนาคต น่าจะร้อยปีมั้ง โลกอนาคตที่ล่มสลายเป็นแบบ post apocalypse อะไรอย่างนี้ มันเกิดจากการรวมกันของโลกคนละมิติสองโลกเข้าด้วยกันทำให้มีสัตว์ประหลาดเกิดขึ้น เกิดมหันตภัยอะไรต่างๆนานา คือมันมีปมต่างๆเยอะฮะ ปูเอาไว้เยอะมากพล็อตเรื่องก็เล่นใหญ่อลังการเนาะแต่ว่าตอนเกมจบเนี่ยมันขมวดปมทุกอย่างได้ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ว่าแบบทำไมพระเอกถึงมาในอนาคตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาแบบ nonsense อ่ะมันมาจากอะไรทำไมพระเอกถึงเป็น chosen one อะไรประมาณนั้น มันมีการอธิบายรองรับหมดเลย ซึ่งผมแปลกใจมากๆ คือตอนแรกเนี่ยคือพล็อตเล่นใหญ่ขนาดเนี้ยผมกำลังคิดว่าแบบเกมอินดี้อย่างเงี้ยจะไหวเหรอยังไงยังไงก็เละแน่ๆเพราะว่าขนาดเกม triple A บางเกมยังเล่าพล็อตขนาดนี้ไม่ไหวเลย แต่ว่าเกมเนี้ยมันกลับทำได้เว้ยออกมาดีด้วยนะก็คือการเล่าเรื่องเนี่ยกลมกล่อมลงตัวมากเออบทมันแบบมันชวนให้ติดตามดิรวมถึงตัวละครด้วยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็มีบุคลิกที่แบบอืมน่าค้นหานะคือบางตัวอาจจะแบบ cliché หน่อยแต่ว่าก็ถือว่าเขียนมาดูมีมิติระดับหนึ่งเลย แม้ว่าจะไม่มีเสียงพากย์ในการเล่าเรื่องก็ตามนะเออแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างสุฮกเลยก็คือ เห็น gameplay โง่ๆภาพง่ายๆแบบนี้นะ ตอนแรกอะผมคิดว่า bug จะเยอะบานเบอะเล่นไปแล้ว crash เล่นไปแล้วไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงเนี่ยผมเจอ bug น้อยมาก แต่บางอันก็ก็หนักอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับสเกลแล้วนะ มันถือว่าน้อยพอสมควรเลย และถ้าพูดถึงเกม Survival Horror เนี่ยเราต้องไม่พ้นสิ่งนี้นอกจาก combat แล้วนะ ก็คือ puzzle นะปริศนาของเกมเนี้ยคืออันนี้ผมก็ทึ่งเหมือนกันออกแบบมาดีมากๆ กลมกล่อมอะคือไม่ได้ยากเกิน ไม่ได้ง่ายเกิน คือมันเป็นการแก้ puzzle ที่สนุกอยู่นะ แบบว่าเฮ้ยเราก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย อะไรอย่างนั้นนะมันทำให้เรารู้สึกงั้นได้ แต่ว่าเกมนี้คือเขาพยายามจะแบบเล่นใหญ่อะมีทุกอย่างอะมีทุกอย่างของการเป็นเกมที่เบิร์ดเออะไรเงี้ยมั้งคือมี คิว ที อี ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะมี คิว ที อี มี Stealth Section โอ้อันนี้คือ section ที่ผมเกลียดอยู่ก็คือแบบคือถ้า stealth ไปรอบฆ่ามอนอะเอออันนั้นทำดีแต่ว่ามันมีช่วงกลางเกมอะเราต้อง stealth หลบมอนแบบว่าถ้าโดน detect companion เราก็จะโดนฆ่า มี section แบบต้องยื้อเวลายิงศัตรูจนหมด wave อะไรเงี้ย คือมีหมดมีหมดเล่นใหญ่เล่นใหญ่มากแม้กระทั่งให้เลือก choice ในการดำเนินเนื้อเรื่องอ่ะ คิดดูยังมีอ่ะ คือ cutscene ถึงมันจะดูแบบง่อยๆ แต่ว่ามันก็ทำหน้าที่ของมันอ่ะ คือเล่าเรื่องได้ เกมก็ไม่ได้ยาวมากฮะ เล่นประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง จบก็เวลามาตรฐานของเกมแนว survival horror อยู่แล้ว แต่ถ้านับว่าผมซื้อมา สามสิบเจ็ด บาทอ่ะก็คุ้มนะ คุ้มมากด้วย แต่ผมก็ไม่แปลกใจนะที่ว่าทำไมมาถึงได้ mostly negative อ่ะ คืออย่างแรกเนี่ย ที่ไม่ต้องสงสัยกันเลยก็คือภาพครับ กราฟิกห่วยแตกมาก <laughs> คือมันก้ำกึ่งระหว่างเกมประมาณ พี หนึ่ง พี สอง พี เอส พี อะไรประมาณเนี้ย คือ texture ที่เละเหมือนขี้เอาจริงๆผมว่าเกม พี สอง มันสวยกว่าอีก แต่ถ้าได้ดูแล้วคือ dev เขาก็พยายามเต็มที่นะ พยายามทำให้กราฟิกมันสวยที่จะทำได้แหละแต่ว่าอันนี้คือเต็มที่แล้ว <laughs> เลขอย่างหนึ่งก็คือ checkpoint ไกลครับ แบบว่าคือถ้าตายทีก็ก็ไกลอยู่อะบางด่านก็เดินไกลอยู่อะก็ทำให้หลายๆ คนอาจจะปิดเกมทิ้งไปได้ คือ stealth section ที่แบบเราไปลอบฆ่าศัตรูการบริหาร item ระบบ inventory อะไร ระบบ combat พื้นฐาน คือมันทำได้เพลินนะ เพลินแบบว่า เอ ไอ อาจจะโง่นิดนึงแต่ว่า overall ตอนที่เราแบบดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ย เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ มันอยู่ในระดับที่สนุก เพราะว่ามันไม่ยากเกินไปไม่ไม่ตึงเกิน แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมเล่น normal อะเนาะถ้าเล่นแบบยากน่าจะหัวร้อนอยู่อะเอาจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีอะไรเลิศเลอก็ได้มั้ง แค่ว่า expectation ความคาดหวังผมเนี่ย มันต่ำสุดๆ แบบว่าติดดินอะแต่เกมกลับทำได้ดีเกินกว่าคาด คือถ้ามองข้ามความ janky ความ potato กราฟิกอะไรเงี้ย มันก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะ ดีกว่าเกมที่ขายแบบเป็น สิบ สิบ ดอลเยอะแยะเลยนะ แต่ก็พูดยากนะ เพราะว่าเราจะมองข้ามกราฟิก มันก็เป็นหนึ่งใน major point สำคัญอยู่เนาะ และผมเพิ่งค้นพบว่าเกมเนี้ยทำโดยคนคนเดียวครับ เป็น solo dev จากคนสิงคโปร์นั่นเอง ใช้เวลาทำสามปี โอ้โห ขอตบมือจริงๆฮะ ตบมือ มีความพยายามฮะ Developer เนี่ย คือเขามีของเขามีไอเดียแจ่มๆนะ แต่ฝีมือไม่ถึงให้พูดตรงๆนะ เลยออกมาได้แค่นี้ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยผมก็เห็นว่าเขาทำอย่างเต็มที่นะ เห็นถึง passion เลยอะทำสุดความสามารถเท่าที่จะทำให้ไอเดียที่เขามีเนี่ยออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้ บอกตรงๆว่ารู้สึกดีฮะที่เดาผิด <laughs> เดาผิดว่าจะเป็นเกมห่วยอะไรอย่างงี้ ก็อันเนี้ยคือ Hidden Gem อะมันคือเพชรจริงๆนะมันคือเพชรจริงๆ ต้องพูดอีกครั้งนะว่าแบบมันเล่าเนื้อเรื่องดีเว้ย ตอนจบมันดันแบบปูแบบ cliffhanger อีกแบบว่าเอาภาคต่อมาดิ ขอร้องละ <laughs> เอาภาคต่อมาหน่อย ขอภาคสองหน่อยครับอ่ะจบไปแล้วครับกับหนึ่งใน episode Gem or Trash นะครับผม อันนี้ขอเป็นเกมนี้ Exclusive เกมเดียวเพราะว่ามันแบบมันเด็ดดวงจริงๆนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคอยกดไลค์กด Subscribe ต่างๆนานาด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงทุกท่านที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับ ตั้งแต่ระดับ fanboy เลย ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ แล้วก็ระดับ Epic Boy เริ่มจากคุณเดนิลองออมยี่สิบสี่ แล้วก็ระดับ Legendary Boy เริ่มจากคุณโอเวอร์เซียบูเกอร์คุณโอเว่นหกเก้าสามหกคุณพชนกโคจรานนท์และคุณวิลเลจโฮปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ